แม่น้ำยมที่ไหลผ่าน 4 อำเภอในจังหวัดพิจิตรทั้งอำเภอสามงามอำเภอโพประทับช้างอำเภอบึงนารางและอำเภอโพทะเลมีระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็วนะครับเนื่องจากบานประตูของฝายสามงามซึ่งเป็นระบบไฮดรอลิกแบบพับได้ 4 ช่องประตูที่บ้านจระเข้ผอมตำบลรังนกอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรปรากฏว่าบานประตูน้ำหมายเลข 2 ชำรุดครับไม่สามารถยกบานประตูขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำในแม่น้ำยมได้ส่งผลทำให้ปริมาณน้ำในแม่น้ำยมที่ไหลผ่านช่องประตูลงสู่ด้านล่าง แล้วก็ทำให้พื้นที่ตอนบนแห้งไปหมดเลยนะครับระดับน้ำลดลงอย่างรวดเร็วไม่สามารถกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งได้ ชาวบ้านอำเภอสามงามบอกว่าฝายกักเก็บน้ำแห่งนี้สร้างเสร็จเมื่อปี 2563 ที่ผ่านมานี้เองนะครับแต่กลับชำรุดทุกปีครับไม่สามารถเก็บน้ำได้ทำให้น้ำในแม่น้ำยมในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาซึ่งตอนนั้นน้ำยังเต็มตลิ่งอยู่แต่ตอนนี้พบว่าปริมาณน้ำอย่างที่เห็นนะครับคือมันลดลงไปอย่างมากจนเกือบแห้งเสียดายงบประมาณที่สร้างขึ้นมาแต่กลับใช้งานไม่ได้ นายทองคำคำแตงชาวบ้านหมู่ 9 ตำบลสามงามที่จังหวัดพิจิตรบอกว่าก่อนหน้านี้เขื่อนยางเนี่ยก็เคยชำรุดเสียหายมาแล้วนะครับมาครั้งนี้ก็เป็นฝายระบบไฮดรอลิกแบบพับได้ที่เกิดขึ้นอยู่นี้กระทบกับชาวนาจริงๆครับ
น้ำนั่นมัน
อาทิตย์หน้ามันก็หมดแล้วเนี่ย
ช่วงนั้นมันเต็มตลิ่งเลยไม่ใช่เหรอ
เต็มมันก็เข้าคลองเนี่ยมันต้องเข้าพวกนี้เนี่ยเต็มแล้วออกเข้ามันจะมีคลองเล็กตรงนั้นใช่ไหม
อืม
นั่นแหละ
แต่หลังพอประตูเสียนี่ไปหมดเลยน้ำ
มันก็ออกไปหมดเลยในนานี่เนื้อต้องอุดไว้เมื่อก่อนเนี่ยไม่ต้องอุดมันจะเข้าอย่างเงี้ยไหม
อืม อืม อืม
พอเขานั่นมันเกือบเต็มแม่น้ำใช่ไหม
ครับ
ตอนที่เขื่อนเนี่ยพอกักน้ำปุ๊บน้ำมันก็จะอืดใช่ไหม
อืม
ใช้ไม่ได้บอกให้เขาลื้อทำไม
ล่าสุดชลประทานจังหวัดพิจิตรลงพื้นที่ไปตรวจสอบปัญหาที่เกิดขึ้นและได้ประสานกับบริษัทคู่สัญญาจ้างก่อสร้างปรับปรุงฝายสามงามเพื่อดำเนินการซ่อมแซมบานประตูที่ชำรุดให้แล้วเสร็จภายในอาทิตย์หน้านะครับสำหรับการแก้ปัญหาและการบริหารจัดการน้ำของแม่น้ำยมมีการก่อสร้างอาคารบังคับน้ำของกรมชลประทานทั้งการสร้างฝายยางที่บ้านจระเข้ผอมตำบลรังนกอำเภอสามงามเมื่อปี 2554 ใช้งบประมาณไปกว่า 300 ล้านบาท ต่อมาปี 2560 ชำรุดเสียหายไปนะครับจากนั้นทางกรมชลประทานก็ได้จัดสรรงบประมาณ 180 ล้านบาทสร้างใหม่ครับเป็นฝายแบบไฮดรอลิกแบบฐานพับได้ขนาดกว้าง 68 เมตร สูง 3 เมตร 60 เซนติเมตรกักเก็บน้ำได้ประมาณ 16 ล้านลูกบาศก์เมตรเริ่มก่อสร้างพฤษภาคมปี 63 แล้วเสร็จปลายปี 63 ใช้งานได้เพียง 2 ปีก็ชำรุดและใช้งานได้ไม่เต็มศักยภาพอย่างที่ชาวบ้านร้องเรียนนี่แหละครับ